ข้อ 14 เขาให้เซต A แล้วก็ให้เงื่อนไขตรงนี้มานะ จะเห็นว่าสมการนี้เนี่ย ถ้าเราย้าย x กำลังสองไปทางซ้าย จะกลายเป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าสมการนี้เนี่ยก็คือไฮเปอร์โบลาที่มี a เท่ากับ 1 แล้วก็ b เท่ากับ 1 นั่นเอง ก็เอา y กำลังสองเป็นตัวตั้งเนี่ย แปลว่าเป็นไฮเปอร์โบลาในแนวตั้ง ถ้าวาดรูปออกมาเนี่ยก็จะวาดรูปได้แบบนี้นะ ข้อนี้เขาให้เส้นตรงนี้เนี่ยไม่ตัดกราฟไฮเปอร์โบลาอันนี้ จะเห็นว่าเส้นตรงอันนี้เนี่ยไม่มีพจน์ที่เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 0 เสมอนะ เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้จะผ่านจุด 0 0 เสมอ เส้นตรงที่ผ่านจุด 0 0 แล้วก็ไม่ตัดไฮเปอร์โบลาเนี่ยก็จะต้องอยู่ในช่วงเส้นกำกับ 2 เส้นนี้นะ ก็เนื่องจากข้อนี้ a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเส้นนี้จะทำมุม 45 องศาพอดี ก็จะได้สมการของเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ x นั่นเอง ทำนองเดียวกันเส้นกำกับข้างล่างเนี่ยจะสมมาตรกับเส้นข้างบนนะ เพราะฉะนั้นสมการของเส้นกำกับเส้นล่างเนี่ยก็คือ y เท่ากับลบ x ก็ y เท่ากับ x เนี่ยก็คือ y เท่ากับ 1x นั่นเอง y เท่ากับลบ x ก็คือ y เท่ากับลบ 1x นั่นเอง เพราะฉะนั้นเส้นที่อยู่ในช่วงของเส้นกำกับ 2 เส้นนี้เนี่ยก็จะมีตัวคูณ x เนี่ยอยู่ตั้งแต่ 1 กับลบ 1 นะ เพราะฉะนั้น a ตรงเนี้ยก็จะต้องอยู่ในช่วงลบ 1 ถึง 1 แบบนี้นะ ถัดมาเซต b เขาให้เงื่อนไขอันนี้มา จะเห็นว่าสมการนี้เนี่ยถ้าเราย้าย x กำลังสองไปทางซ้าย จะกลายเป็นแบบนี้นะ สมการนี้ก็คือสมการวงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ 1 แบบนี้นั่นเอง ข้อนี้เขาให้เส้นตรงนี้เนี่ยตัดวงกลม 2 จุด จะเห็นว่าสมการเส้นตรงนี้เนี่ยไม่มีตัวคูณอยู่กับ x ถ้าไม่มีตัวคูณ x อยู่เนี่ยแปลว่ามี 1 คูณอยู่นะ เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้จะมีความชันเท่ากับ 1 เส้นตรงที่ชันเท่ากับ 1 แล้วก็ตัดวงกลม 2 จุดเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างเส้นประ 2 เส้นนี้นะ เส้นประเนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัดวงกลมแค่จุดเดียว จุดที่เป็นจุดสัมผัสเนี่ยจะมีสมบัติว่าถ้าเราลากจากจุดศูนย์กลางมายังจุดสัมผัสเนี่ยจะได้เป็นมุมฉากเสมอนะ แล้วก็เนื่องจากวงกลมนี้รัศมีเท่ากับ 1 ก็จะได้ระยะเนี้ยเท่ากับ 1 ด้วยนะ เนื่องจากเส้นตรงนี้ความชันเท่ากับ 1 ก็แปลว่ามุมตรงนี้จะเป็นมุม 45 องศานะ เนื่องจากตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้ 45 ก็จะเหลือมุมนี้เป็น 45 เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมนี้จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้ยาว 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยาว 1 ด้วยนะ แล้วก็จากพีทาโกรัสก็จะหาด้านนี้ออกมาได้ โดยเอา 1กำลังสองบวก 1กำลังสองแล้วก็ถอดรูทก็จะได้ด้านนี้ยาวรูท2เพราะฉะนั้นพิกัดตรงนี้ก็คือลบรูท2นะ แล้วก็จากความสมมาตรเนี่ยพิกัดตรงนี้ก็จะได้เป็นรูท2ก็จะได้ว่าเส้นตรงเส้นนี้ความชันเท่ากับ 1 แล้วก็ตัดแกน y ที่ลบรูท2เพราะฉะนั้นสมการเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ x ลบรูท2นะทำนองเดียวกันสมการเส้นตรงเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ x บวกรูท2เพราะฉะนั้นตัว b ตรงนี้ก็จะต้องอยู่ระหว่างรูท2กับลบรูท2เพราะฉะนั้นก็จะได้เซต b จะต้องอยู่ระหว่างลบรูท2ถึงรูท2แบบนี้นะ ข้อนี้เขาให้ c เป็นสมาชิกของ b ลบ a เราก็จะเอาเซต b กับเซต a เนี่ยมาลบกันนะ เนื่องจากลบรูท2ถึงรูท2เนี่ยมันจะใหญ่กว่าลบ1ถึง1เพราะฉะนั้นถ้าเอา b มาลบ a เนี่ยก็จะเหลือแบบนี้นะ ข้อนี้เขาให้ c เป็นสมาชิกของ b ลบ a ก็แปลว่า c เนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงตรงนี้นะ แล้วเขาให้ d เท่ากับ c กำลังสอง เราก็จะมาหา c กำลังสองกัน c กำลังสองก็คือเอาช่วงนี้มายกกำลังสอง เนื่องจากเลขลบเนี่ยยกกำลังสองมันจะได้เท่ากับเลขบวก เพราะฉะนั้นเราเอาแต่เลขบวกมายกกำลังสองก็ได้นะ ก็จะได้ c กำลังสองก็คือ1กำลังสองก็จะได้1รูท2กำลังสองก็จะได้2นะ เพราะฉะนั้น c กำลังสองก็จะอยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเซตของ d โดยที่ d เท่ากับ c กำลังสองเนี่ยก็คือช่วงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3